ในโปรแกรมนี้นะครับ เราจะลองสร้าง ตัว retriever นะครับ มามาเรียกไอตัว content provider ที่เราสร้างไว้ในโปรแกรมก่อนหน้านี้นะครับ โดยเราจะ เขียนโปรแกรมเพื่อไปดึงรายชื่อจังหวัดนะครับ มาใส่ในตัว drop down นะครับ ซึ่งบนใน Android เนี่ยไอตัวไอตัว drop down เมนูเนี่ยมันจะมันจะเรียกว่า spinner นะครับ แล้วก็ให้ user เข้ามาเลือกได้นะครับ ก็ สร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะครับ นะผมจะตั้งชื่อว่า Content Retriever แล้วกันนะครับ สำหรับตัว Layout นะครับ ผมก็ จะใช้ Spinner หนึ่ง ตัวนะครับ กับ TextView หนึ่ง ตัวพอละนะครับสำหรับโปรแกรมนี้ ครับก็ลบ Hello World ออกไปก่อนนะครับผมหา Spinner ก่อน Spinner ที่ไหนเอ่ย Spinner โอเคนะครับ อยู่ใน Container นะครับ Spinner ตรงนี้นะครับ ผมจะวางไว้ด้านบนนะครับ มานิดนึงนะครับ Spinner จะวางไว้ด้านบน ด้านล่างผมจะใส่ Text View ไว้ตัวหนึ่งนะครับ นะเวลา User เขาคลิกอะไรข้างบนนี้นะครับ มันจะก็จะ Copy ตัวข้อความมาไว้ในข้างด้านใน Text View ด้านล่างนะครับ ตัว Spinner ผมก็จะยึด ให้มันอยู่ตรงกลางแล้วก็อยู่ด้านบนนะครับ ส่วนตัว Text View ผมก็จะยึดให้มันอยู่ตรงกลางแล้วก็ด้านล่าง อ่า Layout ก็จะมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปโค้ด นะครับ ก็ ผมจะให้เปิดแอปพลิเคชันมาแล้วก็ดึง Data มาเลยนะครับ จะไม่มีปุ่มอะไรละนะครับ ก็ผมก็จะประกาศตัว Spinner ไว้ในนี้นะครับ ผมเรียกว่า Spinner หนึ่งแล้วกันนะครับ Find view by ไอ ดี Spinner นะครับ เดี๋ยวผมขอตั้ง Auto Import ไว้เลยดีกว่านะครับ ขี้เกียจมากดละนะครับ Auto Import ตรงนี้นะครับ Auto Import on the fly มันน่าจะเติมให้เลยนะ ยังต้องกดอยู่เหรอ โอเคนะครับผมใส่ไม่หมดนะครับ มันเป็นของ Kotlin Auto Import Kotlin อยู่ด้านล่างนะครับ ลบออกดูนะครับ ใส่คืนให้ไหมเอ่ย โอเค ใส่คืนให้ละนะครับ เราก็มี text view อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมเรียกว่า text หนึ่งแล้วกันนะครับ Text view โอเค ต่อไปนะครับเราก็จะทำการเรียกตัว Content Provider ออกมานะครับ จริงๆก็ก๊อปโค้ดจากโปรแกรมเมื่อกี้มาได้เลยนะครับ ผมจะพิมพ์ใหม่แล้วกันนะครับ ก็ประกาศตัวแปร cursor นะครับ เท่ากับ content resolver dot query U R I นะครับ dot path ตัวนี้ก็จะเป็น U R I นะครับ colon slash com dot dr paween dot thaiprovince นี่เรียบร้อยนะครับ now นะครับ ไม่เลือก projection นะครับ database ไม่ได้ไม่ได้ใช้ database จริงนะครับ ก็ตรงนี้นะครับผมใช้คำว่า name ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ใช้คำว่า name นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ now อีกสองตัวนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ผมขอปัดบรรทัดตรงนี้แล้วกันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ทำการเช็คนะครับว่ามีการ return ค่ากลับมาไหมนะครับ if cursor ไม่เท่ากับ null ก็ให้วน loop นะครับ while cursor dot move next นะครับ ตัวนี้ก็จะเริ่มวน loop นะครับ เอาข้อมูลมาใส่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราใช้ตัวนะครับ ตอนนี้เราเราใช้ตัว spinner ครับ เราใช้ตัว spinner spinner นี้จะต้องไปสร้าง mutable list ก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมลืมสร้างนะครับ เดี๋ยวผมไปสร้าง mutable list นะครับ ไว้ข้างนอกนะครับ สังเกตผมสร้างที่ global นะครับ เนี่ยผมสร้างข้างนอกสุดเลยนะครับ ว่านะครับ ชื่อชื่อ prevent นะครับ เป็น mutable list เป็น mutable list of string โอเคนะครับ แล้วผมก็จะมา add ตรงนี้ครับ ทำ add data เข้าไปใน list ก็ cursor dot get string ชุนนะครับ เรียบร้อยแล้วพอมันวน loop เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไอ้ตัว cursor นี่แหละ ไม่ใช่ cursor นะครับ ไอ้ตัว mutable list ตัวเนี้ยยัดเข้าไปในตัว spinner นะครับ ก็ loop สุด loop สุดตรงนี้นะครับ ผมจะเขียนต่อตรงนี้แล้วกัน ก็ผมต้องมี adapter นะผมจะต้องมี ผมจะต้องมี adapter ตัวหนึ่งนะครับ adapter เท่ากับ array adapter context นะครับ this แล้วก็ตัว spinner drop down item นะครับ dot layout นะครับ dot support อยู่ไหนเอ่ยนะครับ support spinner drop down item นะครับ แล้วก็ชื่อชื่อ list นะครับ ผมตั้งชื่อว่า province นะครับเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เอามายัดได้เลยนะครับ ก็ spinner ผมตั้งชื่อว่า spinner หนึ่งนะครับ spinner หนึ่ง dot on item spinner หนึ่ง dot adapter adapter นะครับ เท่ากับ adapter ผมประกาศตัวแปรชื่อ adapter ไว้ข้างบนนะครับ ทีนี้ก็น่าจะเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองรันดูนะครับ ผมน่าจะต้อง start emulator ใหม่นะครับ อันเดิม อ๋อ อันเดิมยังอยู่นะครับ ผมใช้อันเดิมแล้วกัน โอเคนะ ผมก็ลองรันโปรแกรมนี้ดูนะครับ โอเคนะครับ มาแล้ว อยู่ไหนเอ่ย <laughs> ทำไมไม่ขึ้นเอ่ย เกิดอะไรขึ้น ผมน่าจะ select ผิดนะครับ ไอ้ตัวนี้น่าจะ ผมน่าจะตั้งชื่อ province นะครับ นะครับ น่าจะ ผมน่าจะไม่ได้ใช้คำว่า name นะครับ ลองรันดูอีกทีนะครับ อ่ามาแล้วนะครับนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ อันนี้คือดึงมาจากโปรแกรมเมื่อกี้นะครับนะครับ แต่ว่าพอ user คลิกเนี่ยมันจะยังไม่ไม่รับรู้การคลิกนะครับ เดี๋ยวต้องเขียนเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ก็วิธีการนะครับเพิ่มให้ให้มันมันรู้ว่า user คลิกตรงคำว่าอะไรนะครับ ก็ไปเพิ่มนะครับไปเพิ่มตัวตัว interface เข้ามานะครับ ก็ interface ตัวที่ที่เราจะใช้นะครับ มันจะชื่อ adapter view นะครับ adapter view dot on item select นะครับ on item select listener นะครับ แล้วมันก็จะมีตัว method ที่เราต้อง implement นะครับว่ามันเป็นมันเป็น interface นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะมีอะไรบ้างนะครับ implement มี สอง ตัวนะครับ เราต้อง implement หมดนะครับ เพราะมันเป็น interface โอเคสองตัวนะครับ เวลา user เขา select นะครับ มีการ select เกิดขึ้นนะครับ มันจะมาที่นี่นะครับนะครับ จะมาตรงนี้ ก็เขียนโค้ดได้เลยนะครับนะครับ มันจะเข้ามาในตัวแปรตัวเนี้ยนะครับ ผมก็เอามาใส่ใน text view นะครับ text view นี้ผมตั้งชื่อว่าโอ้ ดันอยู่ข้างในอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องย้ายไอ้ text view ตัวนี้ไปไว้ข้างนอกนะครับ เพราะว่ามันจะมองไม่เห็นนะครับโอเคผมจะย้ายตัวนี้ไปที่ global นะครับ ว่า text หนึ่งนะครับ จะย้ายไปประกาศข้างบน text หนึ่งเนี่ยจะเป็น text view นะครับ แล้วผมก็จะมาลบตัวนี้ออก ได้ไหมเอ่ย ยอมไหมเอ่ย อ๋อ ต้องใส่ let it ด้วยนะครับ โอเค นะครับ ผมก็จะได้เรียกใช้จากจากในฟังก์ชันอื่นได้นะครับ text หนึ่ง dot text เท่ากับ adapter นะครับเมื่อกี้เราตั้งชื่อตัวเว้นเนาะ dot get นะครับอันนี้มันเป็น list นะครับ แล้วก็ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งที่ user เลือกนะครับ มันจะ return มาในตัวแปรสำหรับตัวนี้นะครับ จะอยู่ในตัวแปร พี สอง สังเกตง่ายว่า พี สอง เป็น integer นะครับ พี สอง พี สอง นะครับ เดี๋ยวจะให้มันโชว์ลำดับด้วยนะครับ ผมใช้คำว่า ไอ ดี แล้วกันนะครับ แล้วก็ตามด้วย position เอาไว้ในนี้เลยนะครับ position อยู่ในตัวแปรชื่อ พี สอง อ่า เรียบร้อยนะครับ step ต่อไปก็สั่งเพิ่ม listener เข้ามาในนี้นะครับ ผมจะเขียนต่อตรงนี้นะครับ ก็ spinner เดี๋ยวผมต้องเขียนใน on create นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน on create มันอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ปีกาตัวนี้เป็นของปีกาตัวนี้เป็นของ on create โอเค ผมเขียนต่อตรงนี้นะครับ อ่า dot on spinner หนึ่ง dot on item select listener ให้โยนลงมาใน adapter นี้ ซึ่งอยู่ใน activity นี้นะครับ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองรันดูนะครับโอเคนะครับ ให้ user select นะครับ ผมลองเลือกเชียงเชียงใหม่แล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ เชียงใหม่นะครับ ไอ ดี สิบสาม เห็นไหมครับ ผมลองเลือกอันแรกนะครับ กระบี่ เนี่ย กระบี่ ไอ ดี ศูนย์ นะครับ กรุงเทพ ไอ ดี หนึ่ง เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ ลักษณะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเรียกใช้ con Content Provider นะครับ เดี๋ยวในใน lab ต่อไปนะครับ เราจะมาดูในส่วนของ Phone Book นะครับ ซึ่ง detail อาจจะเยอะกว่านี้อีกสักนิดนึงนะครับสำหรับตัวตัวการสร้าง Content Provider นะครับ เพื่อแจก Data นะครับ แล้วก็การเข้ามาดึง Data ที่คนอื่นแจกนะครับ ก็จะหลักประมาณนี้นะครับสำคัญก็คือเราต้องรู้นะครับ เราต้องต้องรู้ตัว ยู อาร์ ไอ ของเขานะครับ ถ้าเรารู้ ยู อาร์ ไอ นะครับ และเรารู้ตัว selection นะครับ คราวนี้ก็ไปดึงได้หมดนะครับ ไอตัวโทรศัพท์ Android เนี่ยจะมี Content Provider ที่สำเร็จอยู่ข้างในโทรศัพท์เนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ลองค้น Google ดูได้นะครับ ข้อมูลหลายอันสามารถจะ query มาได้ด้วยวิธีนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะจบที่โปรแกรมนี้นะครับ